สวัสดีค่ะ กวางนะคะ คลิปในวันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบกระดาษสีน้ำเกรดศิลปินค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเรายังใช้กระดาษแค่ไม่กี่ยี่ห้อ เพราะว่าเราเน้นไปกับการหาสมุดสเก็ตช์บุ๊กซะมากกว่า แต่ตอนนี้เราก็ลองใช้มาพอสมควรและก็คิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่จะมาทดสอบแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูกัน คลิปก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วนะคะ เราเคยเปรียบเทียบกระดาษสีน้ำเกรดเริ่มต้น เกรดนักเรียน แล้วก็เกรดศิลปิน โดยแบ่งจากปริมาณเปอร์เซ็นต์ของ cotton ที่ใช้ผลิตกระดาษเป็นหลัก ซึ่งมันค่อนข้างจะเห็นได้แบบชัดอะค่ะว่าคุณภาพแตกต่างกันแค่ไหนยังไง แต่พอมาเป็นเกรดศิลปินด้วยกันหมดเลย จากที่เราลองใช้มานะคะ เราก็รู้สึกว่ามันดีหมดนะ แต่เวลาที่เราใช้สีน้ำด้วยเทคนิคต่างๆ กระดาษแต่ละยี่ห้อให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันบ้าง ต่างกันบ้างค่ะ และในเรื่องของราคาเองก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อเหมือนกัน ยี่ห้อที่เราเอามาเปรียบเทียบในวันนี้นะคะ ก็จะมี Arches Canson Heritage Canson Moulin du roy Fabriano Artistico แล้วก็ baohong Artist ค่ะ เราก็จะแบ่งการทดสอบแล้วก็การเปรียบเทียบออกเป็น สอง part นะคะ part แรกก็คือคลิปนี้จะเป็นการทดสอบคุณสมบัติในหัวข้อต่างๆ เพื่อเปรียบเทียบกันว่าแต่ละหัวข้อมีผลลัพธ์ออกมายังไง ส่วนใน part ที่สอง เราจะวาดเป็นภาพจริงให้ดูค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นถึงแต่ละขั้นตอนว่าเราต้องการผลลัพธ์แบบไหน มีตรงไหนที่เราเจอปัญหาอุปสรรคหรือว่าข้อจำกัดบ้าง แล้วก็แนวทางแก้ไขของเราเป็นยังไง จะคล้ายๆกับคลิปเปรียบเทียบผิวกระดาษ cold press แล้วก็ hot press นะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือจะครอบคลุมหลายหัวข้อมากขึ้น ที่เราไม่เอาภาพวาดจริงมาเปรียบเทียบให้ดูเลยก็เพราะว่าเราย้ำเสมอว่าแต่ละคนสไตล์การวาดหรือว่าเทคนิคการวาดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่อยากเอาสไตล์ของตัวเองไปครอบหรือว่าตีกรอบแล้วมาชี้ว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่ามาเรียนรู้คุณสมบัติแต่ละเรื่องของแต่ละยี่ห้อกันก่อนดีกว่า แล้วก็เอาไปเทียบกับสไตล์และเทคนิคการวาดของแต่ละคนว่ากระดาษแบบไหนคือกระดาษที่ใช่ แต่ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าเราจะทำภาพวาดจริงให้ดูด้วยเพื่อที่จะได้เห็นผลลัพธ์ของการใช้หลายเทคนิคการลงหลาย layer หลายชั้น ซึ่งบางยี่ห้อก็อาจจะรับได้หรือรับไม่ได้ต่างกัน ส่วนเหตุผลว่าทำไมมันจึงเกิดผลลัพธ์แบบนั้นก็สามารถตอบได้จากการทดสอบคุณสมบัติแต่ละหัวข้อใน part แรกค่ะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าดูทั้งสอง part ในการประกอบการตัดสินใจเพื่อซื้อหรือว่าการรับมือกับกระดาษในกรณีที่ซื้อมาแล้วนะคะ มาถึงเรื่องเกณฑ์หลักๆของกระดาษที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นกระดาษสีน้ำ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนา สามร้อย gsm ผิวเป็นผิวกึ่งหยาบ เนื่องจากว่าเป็นผิวที่เราใช้แล้วก็มีเยอะที่สุด ส่วนหัวข้อที่เราจะมาเปรียบเทียบก็คือ ราคา สีของผิวกระดาษ การงอหรือการบวมของกระดาษเมื่อเจอน้ำทั้งแบบที่ขึงเทปและไม่ขึงเทป รวมทั้งการงอหรือการบวมน้ำเมื่อกระดาษแห้งแล้วด้วย การใช้เทคนิค wet on dry การใช้เทคนิค wet on wet เทคนิคการไล่สี หนึ่ง สี เทคนิคการไล่สี สอง สี การปล่อยให้สีผสมกันบนกระดาษก็จะทดสอบทั้งแบบ wet on dry แล้วก็ wet on wet ค่ะ glazing หรือการลงสีเคลือบ ทดสอบรอยสเตนหรือการยกสีออก ทดสอบการเกิดตะกอนของสีที่มีตะกอน ทดสอบการเกิดลายหยดน้ำ ทดสอบการใช้อุปกรณ์วาดรูปอื่นๆ เช่น ดินสอ ปากกา หมึก แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทดสอบการ sizing หรือผิวเคลือบของกระดาษค่ะ ฟังดูเยอะเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่าแต่ละเทคนิคหรือแต่ละเรื่องที่ทดสอบเนี่ยมีความสำคัญยังไง ใช้ตอนไหนเวลาวาด แล้วก็แต่ละยี่ห้อผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ตรงกับที่คาดหรือว่าที่อยากได้ไหม ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องราคา แต่การเปรียบเทียบราคาเนี่ยก็อาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงค่ะ ตรงที่แต่ละยี่ห้อขายแบบขนาดไม่เท่ากัน จำนวนแผ่นไม่เท่ากัน มีขายเป็นแบบสมุดฉีกบ้าง แบบบล็อกบ้าง ซึ่งแบบบล็อกเนี่ยก็จะแพง ส่วนขนาดยิ่งขนาดใหญ่ก็จะยิ่งถูกถ้าเทียบราคาต่อพื้นที่กระดาษนะคะ เพราะฉะนั้นจะเทียบราคายังไงกันดี เราก็จะขอเทียบแบบนี้แล้วกันค่ะ เราเลือกกระดาษแต่ละยี่ห้อที่มีการเข้าเล่มแบบเดียวกัน ขนาดเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน มาหาราคาต่อแผ่น ซึ่งจากที่เราหาข้อมูลมาก็สรุปได้ตามนี้เลยค่ะ ขนาดที่แต่ละยี่ห้อมักจะขายนะคะ ก็คือขนาด สามสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร จะมี Canson Moulin du roy แล้วก็ fabriano Artistico ที่ไม่มีขนาดนี้ค่ะ มีขนาดที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สามสิบจุดห้า คูณสี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ประเภทการเข้าเล่มเราเลือกแบบบล็อกนะคะ ซีลกาวสี่ด้าน ซึ่งจะแพงกว่าซื้อแบบกระดาษฉีกเป็นแผ่นๆค่อนข้างมาก แต่หลายๆยี่ห้อไม่ค่อยทำแบบสมุดฉีกขนาด สามสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ด ค่ะ เราก็เลยเลือกแบบบล็อกมาเพื่อที่จะให้ทุกยี่ห้อมีความใกล้เคียงกันมากที่สุด แล้วผลก็สรุปมาได้ตามนี้เลยนะคะ Arches แบบบล็อกขนาด สามสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ราคาแผ่นละ สามร้อยสาม บาท Canson Heritage ราคาแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท Canson Moulin du roy เราแปลงให้เป็นขนาด สามสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ด เท่ากันค่ะ ก็จะตกราคาแผ่นละ หกสิบเก้า บาท Fabriano Artistico ก็เหมือนกันนะคะ ตกราคาแผ่นละ หกสิบเก้า บาท Baohong Artist แผ่นละ หกสิบห้า บาท แต่เห็นราคาแบบแผ่นละ สองร้อย สามร้อย ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่างที่เราบอกเขาว่าถ้าซื้อแบบเป็นกระดาษฉีกหรือว่าซื้อเป็นกระดาษแผ่นใหญ่มาตัดจะถูกกว่านี้มากๆ ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นแบบบล็อกค่ะ ผลจากตารางนะคะก็จะเห็นว่า Canson Moulin du roy Fabriano Artistico แล้วก็ Baohong Artist ราคาใกล้ๆกันเลยค่ะ Canson Heritage ก็คือจะโดดขึ้นมา แล้วก็ Arches ก็พุ่งทะลุไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีงบจำกัดก็อาจจะลองพิจารณาจาก สาม ตัวล่างดูนะคะ สีของผิวกระดาษ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในกล้องเนี่ยเห็นความแตกต่างของสีมากน้อยแค่ไหน แต่เราก็จะสรุปให้เลยแล้วกันค่ะว่า Arches เนี่ยกระดาษจะเป็นสีขาวครีม หรือภาษาอังกฤษมักจะใช้คำว่า natural traditional ivory หรือว่า off white แล้วแต่ยี่ห้อ Canson Heritage กับ Canson Moulin du roy ขาวครีมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะไม่ครีมเท่า Arches Fabriano Artistico ที่เราซื้อมาเป็นรุ่น Extra White ค่ะ ก็คือจะขาวขาวแบบกระดาษ เอ สี่ สำนักงานทั่วไปเลย Baohong Artist จะสีขาวครีมอ่อนๆเหมือนกันค่ะ สำหรับการทดสอบการงอหรือการบวมของกระดาษเมื่อเจอน้ำนะคะ เราจะทดสอบทั้งแบบขึงเทปแล้วก็ไม่ขึงเทป คือปกติเวลาเราวาดเนี่ยเราจะขึงเทปทั้งสี่ด้าน เพื่อไม่ให้กระดาษงอเวลาลงน้ำค่ะ แต่มันก็อาจจะมีบางกรณีที่ไม่ได้ขึง เช่น วาดในสมุดสเก็ตช์บุ๊ก แต่โดยปกติแล้วอีกเหมือนกัน เราจะใช้คลิปหนีบรอบๆแทนการขึงเทป แต่ถ้าบังเอิญว่าเราไม่มีอะไรมาหนีบ เราก็อยากจะทดสอบดูค่ะว่ามันบวมมันงอมากน้อยแค่ไหน และเป็นอุปสรรคต่อการวาดหรือเปล่า เราก็จะลงสีแบบชุ่มๆทั่วแผ่นเลยนะคะ เราใช้สี Permanent Sap Green ของ Winsor and Newton ค่ะ เนื่องจากว่าสี Permanent Sap Green เนี่ยเป็นสีที่มีตะกอนพอสมควร การงอหรือการบวมของกระดาษอาจส่งผลให้ลายตะกอนสีต่างไปจากกระดาษแบบเรียบๆค่ะ เนื่องจากว่าสีส่วนที่ไม่มีตะกอนมันก็จะไหลไปเรื่อยๆตามพื้นที่ที่ยังเปียกอยู่ แต่ส่วนที่เป็นตะกอนมันจะหนักกว่าทำให้ไหลไปไม่ไกลค่ะ และสี Permanent Sap Green เนี่ยส่วนที่ไม่มีตะกอนจะเป็นสีเขียว ส่วนที่เป็นตะกอนจะออกสีน้ำตาลค่ะ ลงน้ำจนชุ่มแล้วทีนี้ก็มาดูตอนที่ยังเปียกอยู่กันนะคะ เริ่มมีการงอเกิดขึ้นแล้ว พื้นผิวของโต๊ะก็มีส่วนในเรื่องของความงอของกระดาษเหมือนกันค่ะ ผิวโต๊ะเราเนี่ยเป็นกระจก ตอนที่ทาน้ำจนชุ่มมันจะมีน้ำเข้าไปใต้กระดาษด้วย ทำให้กระดาษติดแน่นกับกระจก มันก็จะไม่งอเท่าปกติ นึกสภาพเวลาเอาเศษกระดาษเปียกน้ำไปแปะกับกระจกอะค่ะ มันก็จะติดค่อนข้างแน่นเอาออกยาก แต่ถึงอย่างนั้นก็เริ่มมีบางแผ่นที่ฝืนงอขึ้นมาแล้วค่ะ ส่วนที่บวมโป่งขึ้นมานะคะ สีจะอ่อนค่ะ แล้วก็ส่วนที่เว้าเป็นหลุมเนี่ยสีจะลงไปกองจนสีเข้ม ก็จะเห็นว่าจากการงอของกระดาษแต่ละยี่ห้อทำให้ได้ลายออกมาไม่เหมือนกันเลย ทีนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าชอบลายหรือไม่ชอบลายแบบไหนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอให้แห้งแล้วก็กลับมาดูกันอีกรอบค่ะ อันนี้ก็เกือบแห้งหมดแล้วนะคะ ยกเว้น Arches ค่ะ คือกระดาษเนี่ยยังจะค่อนข้างเปียกหมาดๆอยู่ หรือก็คือแห้งช้ากว่ายี่ห้ออื่นนั่นเอง ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถทำงานหรือแก้งานได้ง่ายในขณะที่กระดาษยังเปียกอยู่ หรือใช้เทคนิคให้สีมันยังฟุ้งๆอยู่ได้ค่ะ แต่ข้อเสียก็คือระยะเวลารอให้แห้งมันอาจจะนานไม่ทันใจ แต่ก็สามารถใช้ตัวช่วยอื่นๆในการเร่งให้แห้งเร็วขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วนะคะ มาดูกันทีละแผ่นค่ะ Arches นะคะ กระดาษงอไม่มาก ตอนเปียกงอยังไง ตอนแห้งก็งออย่างนั้น ถ้าดูจากลายก็คือจะบวมขึ้นทางด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางเป็นแนวยาว Canson Heritage ตอนเปียกไม่ค่อยบวมนะคะ แต่พอแห้งแล้วงอเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะขอบรอบๆ แต่ตรงกลางสีเรียบเนียนดีค่ะ Canson Moulin du roy ก็เหมือนกันค่ะ ตอนเปียกไม่ค่อยบวม ตอนแห้งงอค่อนข้างเยอะ fabriano artistico ลายดวงๆที่เกิดจากการบวมชัดค่ะ แต่แห้งแล้วกระดาษไม่งอเท่ากับตอนที่เปียก ส่วนลายดวงเนี่ยก็คือจะเป็นดวงอยู่ตลอดไป ซึ่งจะต่างกับยี่ห้ออื่นก็คือตอนเปียกลายเป็นแบบไหน ตอนแห้งไม่ว่าจะงอมากขึ้นหรือน้อยลง ลายก็ยังคล้ายเดิม baohong Artist ก็งอค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีกระดาษพวกนี้อยู่หรือว่ากำลังจะซื้อกระดาษที่ความงอความบวมส่งผลต่อภาพ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าลายด่างหรือลายที่เป็นเส้นๆเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรต่อสไตล์การวาดก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบขึงเทปนะคะ ขึงรอบกระดาษสีด้าน แล้วก็ลงน้ำจนชุ่มเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีปกติที่เราใช้เวลาวาดสีน้ำ ถึงแม้ว่าจะขึงกระดาษแล้วก็จะมีการบวมการงอให้เห็นเล็กน้อย แต่ว่าลายที่เกิดขึ้นของแต่ละยี่ห้อจะเรียบเนียนกว่าแบบไม่ขึงเยอะเลยค่ะ ยกเว้น Fabriano Artistico อีกเช่นเคยที่ยังคงให้ลายด่างดวง เทียบแบบไม่ขึงกับแบบขึงให้ดูทีละคู่นะคะ Arches ก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดค่ะว่าแบบขึงเทปมีความเรียบเนียนขึ้น ในเรื่องของกระดาษงอหลังจากแห้งเราว่าเกือบไม่ต่างนะ Canson Heritage ไม่ขึงก็เนียนอยู่แล้ว ขึงแล้วเนียนกว่าเดิมอีก เนียนกว่านี้ไม่น่าได้แล้ว แต่เราสังเกตเห็นว่าสีเขียวบนกระดาษ Canson Heritage มันดู drop ลงนิดนึงค่ะ ซึ่งเราคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผิวกระดาษของ Canson Heritage เนี่ยหยาบกว่ายี่ห้ออื่นเล็กน้อย คือทุกยี่ห้อที่เอามาทดสอบเนี่ยเป็นแบบกึ่งหยาบเหมือนกันหมดนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วลายผิวกระดาษมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นค่ะ เดี๋ยวจะเห็นเรื่องลายผิวชัดกว่านี้ตอนที่เราไปทดสอบตะกอนสีกัน Fabriano Artistico แบบขึงเกิดลายดวงน้อยลงค่ะ ถึงจะค่อนข้างใหญ่ก็ตาม ส่วนที่ไม่เป็นดวงก็เรียบเนียนดี เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องปริมาณการใช้น้ำหน่อยนะคะ เพราะว่ายี่ห้อนี้กระดาษบวมค่อนข้างเยอะ Baohong Artist เนียนกริบ การทดสอบถัดมาก็จะเริ่มเป็นการใช้เทคนิคสีน้ำกันแล้วค่ะ เริ่มจาก flat wash หรือว่า wet on dry นะคะ ก็คือลงสีไปบนกระดาษแห้งๆเลย ครั้งนี้เราจะใช้สี Phthalo Blue Green Shade ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสีที่ไม่มีตะกอน จากที่เห็นตอนสียังไม่แห้งนี้นะคะ ทุกยี่ห้อดูเรียบเนียนดีค่ะ ต่อมาเป็นเทคนิค wet on wet นะคะ ลงสีบนกระดาษเปียก มาดูการกระจายตัวของสีบนกระดาษแต่ละยี่ห้อกันค่ะ Arches กับ Canson Heritage กระจายตัวค่อนข้างไกล ส่วน Canson Moulin du Roy Fabriano Artistico แล้วก็ Baohong Artist สีกระจายไปไม่ไกลจากจุดที่หยดเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปเป็นการไล่สีหนึ่งสีจากเข้มไปอ่อนนะคะ ทุกยี่ห้อก็ดูไล่สีได้เนียนดีนะ ยกเว้น Fabriano Artistico ที่เริ่มเห็นว่ากระดาษงอและสีเลยไปกองอยู่ข้างๆค่ะ ต่อมาจะไล่สีสองสี เรายังใช้สี Phthalo Blue Green Shade เหมือนเดิม ส่วนอีกสีหนึ่งเราใช้สี Hanza Yellow Light ของ Daniel Smith ค่ะ มาดูการปล่อยให้สีผสมกันบนกระดาษค่ะ จะทดสอบทั้งแบบ wet on dry แล้วก็ wet on wet เลย บางครั้งเวลาลงสีเราก็ไม่ได้ผสมสีในจานก่อน แต่ลงไปบนกระดาษทั้งๆที่สีก่อนหน้ายังไม่แห้ง เพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์การผสมสีที่ดูละมุนขึ้น ซึ่งการทดสอบเนี้ยก็จะเริ่มเห็นความต่างแล้วค่ะว่าแต่ละยี่ห้ออาจให้ผลลัพธ์เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันยังไงบ้าง ยิ่งจะเห็นได้ชัดขึ้นอีกตอนที่สีแห้งค่ะ ให้สีผสมกันบนกระดาษโดยที่กระดาษเปียกอยู่นะคะ การทดสอบ glazing หรือว่าการลงสีเคลือบค่ะ สำหรับเราเราไม่เห็นความแตกต่างมากนะคะ ดูคล้ายกันหมดเลย ต่อมาก็จะเป็นการทดสอบรอยสเตนหรือการยกสีออก เราจะลงสีไว้ ปล่อยให้แห้ง แล้วมาทำให้เปียกใหม่เพื่อที่จะยกสีออกค่ะ แห้งแล้วก็มายกสีออกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ยกออกค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสีที่เลือกด้วยว่าระดับ stain สูงแค่ไหน แต่เมื่อเทียบด้วยสีเดียวกัน Arches ก็จะยกออกได้ประมาณหนึ่ง Canson Heritage ยกสีออกได้เยอะกว่าหน่อยค่ะ Canson Moulin du roy กับ Fabriano Artistico ยกออกได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ส่วน Baohong Artist ยกออกได้ค่อนข้างน้อย ข้อดีของการยกสีออกง่ายก็คือแก้งานง่ายค่ะ แต่ข้อเสียก็คือบางทีเราไม่ได้อยากจะยกสีออก แต่ชั้นถัดไป layer ถัดไปที่เราลงสีทับเนี่ยมันดันไปสะกิดสีเดิมออกค่ะ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ต่อมาทดสอบการเกิดตะกอนของสีที่มีตะกอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วมาดูผลกันว่าความแตกต่างของผิวกระดาษที่แม้ว่าจะเป็นกึ่งหยาบเหมือนกัน ทำให้ลายตะกอนบนกระดาษแต่ละยี่ห้อเนี่ยออกมาเป็นยังไงกันบ้าง การทดสอบต่อไปคือการทดสอบ blossom effect ค่ะ หรือการเกิดลายหยดน้ำที่เป็นดอกๆดวงๆจากการหยดน้ำลงไปบนสีที่เปียก เรามักจะใช้วิธีนี้ในการลงสีฉากหลังค่ะ ที่ให้มันเป็นแบบดวงๆฟุ้งๆ ก็มาถึงการทดสอบเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ การ sizing หรือการเคลือบผิวของกระดาษ กระดาษสีน้ำที่ดีควรจะมีการเคลือบกระดาษที่คงที่เท่ากันทั้งแผ่น การเคลือบในที่นี้จะช่วยให้สีที่เราลงเนี่ยไปค้างอยู่บนผิวกระดาษ แล้วก็แห้งอยู่บนผิวกระดาษ ไม่ซึมไม่ทะลุ การเคลือบที่ไม่ดี หรือการไม่เคลือบอาจทำให้ทำงานยากขึ้น หรือว่าผลลัพธ์ไม่ได้ตามที่ต้องการบางยี่ห้อที่ไม่เคลือบเลยเนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาทดสอบกันในวันนี้ บางยี่ห้ออาจจะเคยเคลือบมาดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปสารที่เคลือบเสื่อมสภาพลง ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ทำให้กระดาษหมดอายุนั่นเองค่ะ แต่เราสามารถเคลือบเองได้นะคะ ถ้าทดสอบแล้วรู้สึกว่ากระดาษที่ซื้อมาเนี่ยเคลือบไม่ดีหรือว่าเขาไม่ได้เคลือบมาให้ เราก็สามารถทำเองได้เหมือนกัน แต่เรื่องเนี้ยไว้คุยกันทีหลังแล้วกันค่ะ ในการทดสอบนะคะ เราจะใช้วิธีแปะเทปไว้กับกระดาษ ถ้ากระดาษเคลือบผิวมาดี ความแข็งแรงของผิวกระดาษจะเยอะค่ะ เวลาที่ลอกเทปออกมาแล้วเนี่ย เยื่อกระดาษไม่ควรติดเทปออกมาด้วย สาเหตุหนึ่งที่เราไม่ใช้ยางลบธรรมดาในการลบรอยดินสอบนกระดาษสีน้ำ แต่จะใช้ยางลบซับสีหรือว่ายางลบซับคาร์บอนที่มันยืดได้ ก็เพราะว่าการลบมันจะทำให้สารที่เคลือบบนผิวกระดาษเสียหายค่ะ คือบางคนอาจจะสังเกตว่าเวลาเอาพู่กันแห้งๆปาดเพื่อลบสีออกเนี่ย ถ้าทำหลายๆครั้งกระดาษบางยี่ห้ออาจจะแบบกลายเป็นขุยๆอะค่ะ นั่นก็คือสารเคลือบบนผิวกระดาษเนี่ยเสียหายหรือเสื่อมสภาพไปแล้ว บางยี่ห้อก็อาจจะเคลือบมาได้ดีมาก แม้ว่าจะใช้ยางลบธรรมดาหรือการยกสีออกหลายๆครั้ง เมื่อเราดึงเทปออกมาแล้วนะคะ เราก็จะลงสีแบบ wet on dry เหมือนกับช่องแรกค่ะ เพื่อเปรียบเทียบกันว่าก่อนกับหลังดึงเทปเหมือนกันมากน้อยแค่ไหน หรือว่าสารเคลือบหายไปแล้วหรือเปล่า เริ่มจาก Arches ค่ะ ไม่มีขุยกระดาษติดมากับเทปที่เห็นด้วยตาเปล่านะ ถ้าเป็นเทปสีอื่นอาจจะเห็นชัดกว่านี้ว่ามีขุยติดมาหรือเปล่า Canson Heritage มีนะ เยอะสุดก็คือตรงกลางเทปค่ะ แล้วก็มีรอบๆที่ติดมาบ้าง Canson Moulin du roy ไม่มีขุยติดออกมา Fabriano Artistico ก็ไม่มีค่ะ และสุดท้าย baohong Artist ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ สำหรับเราถือว่าผิดคาดอยู่เหมือนกันนะ Canson Heritage คือสีมันนวลดีมาก แต่ทีนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าจะต้องระวังให้มากขึ้นในเรื่องของการแปะเทป การลบ หรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไปขูดผิวกระดาษ ต่อมาเราก็จะลง flat wash แล้วก็มาดูผลตอนแห้งกันค่ะ Arches นะคะ เราไม่เห็นถึงความต่างระหว่างก่อนลอกเทปกับหลังลอกเทปค่ะ ช่องแรกกับช่องสุดท้าย Canson Heritage เห็นลายที่ดูด่างๆทั้งแผ่นไหมคะ คือถ้าไม่มีการเปรียบเทียบเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าก็ปกติของกระดาษสีน้ำหรือเปล่าที่ผิวมันไม่เรียบ แต่ว่าพอเทียบกับก่อนหน้านี้ก็คือไม่เหมือนกันเลย แบบที่ไม่ลอกเทปก็คือเนียนมาก Canson Moulin du roy จะว่าเหมือนกับอันก่อนหน้าไหมก็เหมือนนะคะ แต่เราไม่แน่ใจวิธีการ sizing ที่เคลือบลงไปเนี่ย มันส่งผลทำให้กระดาษมีจุดขาวๆเต็มไปหมดหรือเปล่า คือมันต่างจากยี่ห้ออื่นค่ะ แต่ความต่างระหว่างก่อนกับหลังลอกเทปของยี่ห้อมันเองเนี่ยไม่ต่าง Fabriano Artistico ก็ไม่มีความแตกต่างค่ะ แล้วก็สุดท้าย baohong Artist ก็ไม่มีความต่างเหมือนกันค่ะ เราก็ได้ทำสรุปผลของแต่ละหัวข้อมาให้ดูกันด้วยนะคะ ซึ่งรูปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตอนที่สีแห้งแล้ว กระดาษแห้งแล้ว แล้วเราก็จะแปะรูปไปที่เพจ Facebook ด้วยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปถัดไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบกระดาษแบบวาดรูปจริงให้ดูค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย